อัสสลามุอะลัยกุมครับวันที่30 5 โมงนะครับ5 โมงแดดจะตกแล้ว เอา ต้นไม้ไปส่งแล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าจอมาใหม่ <laughs> นะครับเมื่อเช้า หล่นหน้าจอร้าวเลย นะครับก็ต้องไปที่ไปซ่อมมานะครับเขาก็บอกว่าโอ้โหใช้โทรศัพท์เปลืองมากเลย นะครับก็แกะมันแกะออกจากอะไรนะแกะออกจากเนี่ยไม้ที่ถือเนี่ย พอแกะเสร็จมันหล่นแล้วมันหล่นไปโดนขอบปูนอ่ะแปะตรงกลางร้าวเลยบางโตก็เลยต้องให้เขาไปเปลี่ยนใหม่เสียตังค์มาอีกนะครับโอ้ นะครับชีวิตบางโตนี่แม่งไม่เรียบง่ายเลยทุกอย่างมีบททดสอบหมด ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยบางโตซื้อต้นไม้ด้วย เพิ่งเสร็จได้สักพักหนึ่งไปทำที่บางใหญ่ นะครับส่งต้นไม้เสร็จอะไรเสร็จก็เลยไปทำก็ต้องรอคิวนานหน่อยบางโตต้องใช้โทรศัพท์ไง ก็เลยรอก็ต้องรอคิวเขาเปลี่ยนหน้าจอเลยเพราะว่าหน้าจอร้าวแบบทั้งบานเลยเพราะว่ามันหล่น ขอบอันเนี้ยเนี่ยอันไหนวะอันนี้นี่พอบางโตลงคลิปเสร็จใช่ไหมบางโตก็แกะลงแถวเนี้ยแถวนี้แหละขอบนี้พอดีเลยแปะเลย แตกเลยนะครับนี่ เอามาเมื่อเช้าขอบคุณพี่อะไรนะมาสั่งต้นไม้มาเอาต้นไม้ไป นะครับนี่ พี่อะไรวะจำไม่ได้ขออภัยนะครับถ้าจำชื่อไม่ได้ก็ขออภัยจริงๆ นะครับนี่ เอาไปแล้ว2ต้นนี้เอาเหลืออีก4ต้นมาอีก4ต้นบางโตขอ1,000เนี่ย ต้นที่ อะไรเนี่ย ต้นที่1เนี่ย ต้นที่2เนี่ยอันนี้ตัวไอตัวดอกชมพูดอกใหญ่ๆไง แล้วก็อันนี้นี่4ต้นนี้บางโตปล่อยออกเลยนะครับไม้ปี๊บตอนนี้น้อยเพราะว่าดอกมันเพิ่งจะเริ่มมาก็เลยยังไม่ขายนี่4ต้นนี้ขอ1,000 บาท ขายเหมาเลยนะ4ต้นนี้ขอ1,000 บาท เอาค่าส่งมาใจๆกันไปเลยนี่เอาค่าส่งมาให้บางโต เอามา100 เดียวพอนี่4ต้นนี้ไม้ปี๊บนะโอ้ยไม้ปี๊บบางโตไม่ต้องกลัวหรอกนะครับต้นใหญ่จริงสวยจริงอันนี้มันเป็นตอลีลาเล่นล่านะโขดข้างล่างมันจะอย่างนี้แล้วก็เลี้ยวแล้วก็อย่างนี้เป็นตัว S อะตัว S ใหญ่ๆหน่อยอันนี้น้องผักบุ้งไงอันนี้ชมพูดอกใหญ่ๆอันนู้นเนี่ยบานเย็นแล้วก็อันนี้แดงกินนารี4ต้นนี้ขอ1,000 บาท ค่าส่งเอามา100 เดียวนี่ขายปล่อยนะครับนี่เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น แล้วก็เวิ้ง2นี่ เวิ้ง2นี่ต้นใหญ่ๆเลยนะเนี่ยนี่ต้นละ800นะเนี่ยต้นละ800ใครจะเอา นี่ต้นที่1อันนี้เป็นแดงกุหลาบดอกใหญ่นี่ต้นที่6นี่ น้องดอกบัวอันนี้ตัวดอกต้นที่8ตัวดอกสีชมพูนี่ นี่ตัวดอกสีชมพูสวยมาก แล้วก็อันนี้ตัวดอกบานเย็นเนี่ยที่ชมพูบานเย็นเนี่ยดูดิ อ้าว ค่อยๆแกะค่อยๆแกะเผื่อจะได้เห็นไม่ค่อยอยากจะแกะพอแกะแล้วพอมันบานแล้วมันบานได้แป๊บเดียวเหมือนเราไปบังคับมันอะเนี่ยมันโดนน้ำค้างเช้าเยอะ เนี่ยเป็นชมพูบานเย็นเนี่ย ต้นที่24ใหญ่มาก ต้นที่11ม่วงไต้หวันม่วงดำแล้วก็นี่อันนี้ต้นที่10นี่บานแล้วบานแล้วนี่สวยมากดูดิ สวยไหม สีโอโรสอ่ะเนี่ย ยังบานไม่เต็มที่เนี่ยสีโอโรสเป็นลูกไม้เนี่ยต้นที่10ต้นเดียว400นะค่าส่ง80ต้นที่9 3ต้นพันค่าส่ง100เดียว เนี่ยลูกไม้ คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ต้นเนี้ยดอกไม่เหมือนกันเลย นะครับใครจะเอานี่นุ่นมี3สีในต้นเดียวหนูต้นที่1หรือต้นที่2นะ เนี่ย9ต้นตรงเนี้ยไม่เหมือนกันเลยไม่ซ้ำกันเลยนะครับใครจะเอาทั้งเวิ้งเนี่ย รวมไปต้นละ800ไปด้วยนะเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย โอ้ต้นนี้ก็สวยนี่ต้นที่5โอ้ยสวยจริงไม่ได้สวยเล่นนะโว้ยเนี่ย ดูดิเอี้ยวขนาดเนี้ยเอี้ยวสวยมากเนี่ย9ต้นเนี่ยบางโตขายปล่อยเลยถือว่าอันเนี้ยก็รวมไปด้วยเนี่ยขอ 2,000 ค่าส่งขอ300แล้วก็นี่เวิ้งที่3เนี่ย12 13เนี่ยอันนี้แดงดอกใหญ่ แล้วนี้ตัวชมพูตัวนี้เนี่ยน้ำค้างมันลง ดอกมันจะบานช้าเพราะโดนน้ำค้างนี่แหละนะครับเนี่ย นี่แดงดอกใหญ่นี่ไอ้ชมพูดอกใหญ่นี่ก็เคยเห็นแล้วเนาะ นี่อันนี้มี3สี ตรงกลางนี่เป็น อะไรนะห่อซับแล้วก็ซ้ายขวาต่างหาก นี่ชมพูซับเจริญนี่ต้นที่16บัวชมพูอันนี้มี3สีมีน้องผักบุ้งมีแดงตัวนี้แล้วก็อันนี้เป็นตอทรงสูงตรงเนี้ยบางตัวเอามาไว้ด้วยเพราะเมื่อเช้าลูกค้าเพิ่งเอาไปก็เลยเอาใส่เข้าไปอันนี้ที่ขายอยู่500ไง นะครับนี่อาทิตย์ทรงกรด แล้วก็ตัวนู้นชมพูบานเย็น นี่ก็เหมือนกันเวิร์กที่3เนี่ย2 6ต้น9ต้นเนี่ยต้นละ400ค่าส่ง80 9ต้นเนี้ย บางโตขอแค่ 2,000 ขอค่าส่งให้บางโต300อ๋อนี่ไม้เพาะเม็ดนี่ไม้เพาะเม็ดเนี่ย10ต้นเนี้ยขอ 5,000 ค่าส่ง ขอ300ไม่มีใครเอาหรอต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นใหญ่มากเลยนะ5,000ไม่มีใครเอาบางโตเอา 4,500 ไป 4,500 ไปใครจะเอาเนี่ย 4,500 ไป รวมส่งให้ด้วยไป ใครจะเอาเนี่ยขอ 4,500 ไปเนี่ยเป็นไม้เพาะเม็ดนะ เป็นไม้เพาะเม็ดทั้งหมดเลย10ต้นขอ 4,500 ไป รวมส่งเลยนะครับค่าส่งก็มี 500-600 อ่ะ นะครับนี่แต่ละต้นสูงเป็นเมตร สูงเป็นเมตรเลยเนี่ย อันนี้เมตรกว่าแน่ๆเนี่ย อันนี้เมตรแน่ๆเนี่ยนะครับนี่ แต่ละต้นสีจะไม่เหมือนกันเลยนะ สีจะไม่เหมือนกันเลยคนละแบบคนละอย่างเป็นไม้เพาะเม็ด10ต้นเนี้ยขอ 4,500 รวมส่ง ใครจะเอาทักมา ไม้ไซส์พัน อุ้ยไม้ไซส์พันสวยๆเมื่อเช้าขอบคุณพี่ เนี่ยลูกค้าบางโตเนี่ยบางโตจะพูดอะไรอย่างหนึ่งลูกค้าบางโตอยู่บางใหญ่นะแหล่งที่เขาขายไม้ขายต้นไม้สวยๆลูกค้าบางโตต้นนี้ไปแล้ว ให้เปลี่ยนกระถางให้แล้วก็ไม้ปี๊บ เอาไป4ต้น5ต้นเนาะแล้วก็ไม้ไซส์11นิ้วนั่นน่ะตรงนั้นเขาก็มีขายแต่ทำไมเขามาซื้อถึงที่ร้านบางโตอ่ะอันนี้คิดเอาเองนะบ้านเขาอยู่บางใหญ่ เขาไปซื้อกวักมรกตกับอะไรมาแล้วด้วยแล้วเขาก็เลยมานี่เขาบอกเขาเห็นคลิปบางโตหลายวันแล้ว นะครับว่าจะมาดูว่ามันสวยจริงไหมมาถึงซื้อเลย เขามาเดินดูเสร็จซื้อเลยเนี่ยตรงเนี้ยว่างๆนี่เขาเอาไปทั้งนั้นแหละ เนี่ย อ่ะแล้วก็มีตอลีลาบอนไซอันนี้ ต้นนี้ก็ขาย800ดอกสวยมากเนี่ย ใครเหมาเนี่ย ใครเหมาทั้ง3เวิ้งเนี่ย ใครเหมาทั้ง3เวิ้งเนี่ยอันนี้4ต้นนี้ขอ1,000เดียวเองนะค่าส่งเอา100เดียวแล้วก็9ต้นนี้ขอ 2,000 ค่าส่ง300แล้วก็อันนี้ ขอ 2,000 ค่าส่ง300ใครเหมาทั้ง3เวิ้งเนี่ย ให้ต้นนี้ไปฟรีๆเลยต้นละ800เนี่ยบางโตให้ฟรีๆเลย ต้นนี้800ใครจะเอาเนี่ยบางโตให้ต้นนี้ไปฟรีๆเลยเป็นตอลีลาแนวบอนไซเนี่ยต้องค่อยๆเหลาลากขึ้นมาเห็นไหม นะครับเนี่ยใครเหมาทั้ง3เวิ้งเนี่ยบางโตแถมให้ฟรีๆต้นหนึ่ง โอ้พวกนี้ทำนาน อันนี้ใครที่ทำไม้แนวนี้ก็จะรู้พวกนี้มันไม่ได้แบบเสกขึ้นมาได้เลยพวกนี้ต้องค่อยๆยกค่อยๆเหลา นะครับใครเหมาก็เอาไป นะครับไม้ไซส์1,500ยังอยู่นะต้นสวยๆเลย ต้นสวยๆเลยนี่ ต้นสวยๆเลย นี่ โอ้แต่ละต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ตัวนี้ดอกสวยมาก โอ้ยมันย้อนแสงมันย้อนแสงนี่ โอ้โหนี่ดู นี่ตอลีลาบอนไซอันนู้นอีกต้นหนึ่งอันนี้คล้ายโปเซดอน นี่ ย้อนแสงนี่ความสวยงามนี่เหี่ยวละนี่ สวยมากคือเป็นไม้ลูกไม้อ่ะที่ทรงสวยเนี่ยกว่าจะทำได้แต่ละต้น ต้องค่อยๆเหลาค่อยๆเหลาค่อยๆเหลาทำทรงขึ้นมาลากรัดเลยลากอะไรเกินก็ต้องเอาออกเห็นไหม ไม่ให้ลากมันรัดเกินนี่ไปยกขึ้นอีกได้ประมาณแค่นี้เลยนะเนี่ยถ้าใครเอาไปปลูกที่บ้านเนี่ยยกขึ้นอีกได้เยอะเลยท้องโตไม่ยก พอยกแล้วมันต้องทิ้งใบทิ้งดอกไม่เอาต้นเนี้ยสวยมากดูดิ เมนตรงเปี้ย ทรงสวยเบ๊ะนี่ตัดทดสองมีดกิ่งก้านงอสวยเนี่ยเห็นปะไม่ต้องเข้าลวดไม้บางตัวสวยโดยธรรมชาติไม่ได้อัดปุ๋ยเคมีด้วยใช้ปุ๋ยคอกนี่แหละ นี่ สวยมาก 1,500นี่ดูตอแนวบอนไซเนี่ยฝั่งนี้เป็นตอเล่นรากแนวบอนไซฝั่งนู้นเป็นตอแนวบอนไซ 100% นี่ ก็แล้วแต่คนชอบเนี่ย มีเท่าไหร่นี่ 1,500สวยๆนั่นเลยนี่ก็ 1,500นี่ก็สวย นี่ก็ 1,500นี่ก็สวย ใช้ได้เลย อันนี้ไซส์พันอีกต้นที่สวยๆนี่ ดอกตัวนี้ อุ้ยแสงจะหมดอ่ะ พระอาทิตย์มันจะตกแล้วนี่ เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ Line @littlegarden เนี่ยไซส์ 1,500 สวยนี่ตอลีลาเล่นล่างนี้ก็1,000 นี่ต้นหนึ่งใหญ่มากนี่ขายต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100แล้วก็มีตรงนู้นนั่นก็ต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100ใครเหมา8ต้นตรงนั้นขอ 6,000 ค่าส่งขอ600ดูคลิปเมื่อเช้าใครเหมาหนุน7ต้นตรงนั้นขอ 5,000 ค่าส่งก็ขอ500มันเป็นไม้น้ำหนักอะน้ำหนักอะก็คือไม้ใหญ่แหละแต่ว่าถูกเหลารากถูกยกรากนั่น นะครับใครจะเหมาฝั่งนู้นก็มีอยู่8ต้นเหมือนกัน ก็ขอ 6,000 ค่าส่งก็ขอ600ฝั่งนู้นก็สวย นี่ใครจะเอาต้นนี้ก็เอาไปนี่ เป็นไง สวยจริงๆนะโว้ยต้นเนี้ย เนี่ยดอกเพิ่งจะเริ่มนะดอกเนี่ยสตาร์ทเริ่มสตาร์ทแล้ว เนี่ยแล้วมันก็จะให้ดอกอย่างเงี้ยให้ดอกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เนี่ยดูดิ นี่ดอกบานใหม่ๆสีนี้ เนี่ยมันจะให้ดอกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นะครับ พอปุ๋ยหมดเราก็เติมปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับต้นที่32ปุ๋ยหมดก็เติมปุ๋ยคอกเข้าไปเนี่ย นี่สวยมากดูรากดิดูพุ่มดินี่กระถาง60 เซนนะ1,000ค่าส่ง100ถูกแสนจะถูกนี่ตัวม่วงตัวนี้1,000ค่าส่ง100ถูกแสนจะถูกนี่ดูดิ นี่มีเลขแล้วไม่ใช่เหรอต้นนี้ นี่ต้นที่22นี่ ม่วงตัวนี้สวย อันนี้อีก อันนี้ก็สวย นี่บานใหม่ๆบานไปเรื่อยๆนี่ อันนี้ตอลีลา นี่อันนี้คือไว้สักหน่อยก็ทำตอลีลาเล่นรากได้แล้วแต่ว่าได้ตรงนี้แหละนะครับนี่ สวยมากนี่21อันนี้27 27จะเป็นทรงนี้ สวยมาก แล้วก็อันนี้26สวยมากนี่ มากมีอีก5ต้นสวยๆเลยต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100เอง นะครับต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100เอง นี่คล้ายๆช็อกโกแลตชิพนี่ต้นที่29ขอ1,000ค่าส่ง100แล้วก็อันนี้ต้นที่33สวยจริงๆนี่ดูดิ สวยมากอ่ะ อันนี้โรยแล้วออกอุ้ยดอกมันเยอะ อันไหนโรยเอาออกไปเลย นี่ดู ความสวยอ่ะสวยสวยสวยเวอร์เนี่ย ต้นที่33ดูโคตรดิ5เสาด้วยนะ5เสาด้วยนะนี่ สวยเวอร์อันนี้ต้นที่36อันนี้เป็นตอยักษ์นะต้นที่36เป็นตอยักษ์นี่ลูกไม้ นี่ดอกสีนี้2ชั้นอันนี้เป็นตอยักษ์ ต้นที่36 อันนี้เป็นตอยักษ์ พยายามเปิดให้เห็นเปิดได้แค่นี้แหละเปิดเยอะกว่านี้ไม่ไหวเดี๋ยวมันทิ้งใบทิ้งดอก อันนี้เป็นตอยักษ์ นี่ พยายามให้เห็นก่อนนี่5 เสาด้วยนะครับอันนี้เป็นตอยักษ์นี่ สวยจริงไม่ได้สวยเล่นนี่36อันนี้อีก34อันนี้ใหญ่จริง5 เสาธรรมชาติด้วยนะ นี่ สวยเวอร์ดูดอกดิ ดอกสวยมากมีแดงอะไรอยู่กิ่งหนึ่ง สวยจริง34อันนี้ต้นที่20อันนี้ดอกชมพู ดูดิ ตอลีลาบอนไซ โอ้โหสุดๆนี่แดงกุหลาบดอกใหญ่ นี่ระฆังทองดูดิ โอ้อันเนี้ยทำมาสุดทำมาเยอะ เนี่ยค่อยๆทำอ่ะช้าแต่ว่าสวยไม้รายละเอียดสูงเนี่ยใครจะเอาเนี่ย8ต้นตรงเนี้ย8ต้นตรงเนี้ยบางตัวขอแค่เท่าไหร่นะ 6,000 8ต้นนะเท่ากับว่า แถม2ต้นนะจ่ายตังค์6ต้นแถมไปเลย2ต้น ค่าส่งก็ขอ600อันนี้ต้นที่20นี่ก็ไซส์พัน ดอกสวยไหม สวยมาก8ต้นนี้8ใช่ไหมเนี่ย8 2 2 4 6 8 8ต้นเนี้ย ขอ 6,000 เท่ากับแถมไป2ต้น นี่ก็ต้นนี้ต้นที่30แต่บางคนบอกโอ้ยลง 2-3 วันติดเลยก็มันสวยจริงอ่ะมันสวยจริงไม่มีใครเอาก็ต้องลง ไม้มันดอกเพิ่งมาเนี่ย สั่งก่อนได้ก่อนนะครับไม่มีจองไม่มีกั๊กนะครับพร้อมโอนแล้วค่อยสั่ง พร้อมโอนแล้วค่อยสั่งบางโตรับประกันไม้สวยไม้สมบูรณ์ไม้แข็งแรง ไม่งั้นพี่ๆเพื่อนๆอยู่บางใหญ่ตรงที่มันแหล่งขายต้นไม้ราคาถูกขายส่ง เขาไม่ขับรถดันด้นมาถึงตรงนี้หรอกนะครับแล้วเขาไปซื้อตลาดบางใหญ่ด้วยเขามาเนี่ยเขาบอกเนี่ยแวะเขาไปตลาดค่ะตลาดบางใหญ่แล้วซื้อกวักมรกตมา2ต้น แล้วก็ซื้อไม้อะไรอ่ะที่มันคล้ายๆเป็นไม้เลื้อยอ่ะ มาอีก2ต้น เขาบอกเขาดูคลิปหลายวันแล้วเขาเลยลองขับรถมาว่าจะสวยจริงไหม เขาบอกโอ้ใช้ได้ไม้มันใหญ่จริงไม้ใหญ่กว่าตลาดแถวนู้นอีกอ่ะอันนี้เราก็พูดกันเรื่องจริงแล้วอะว่ามันเรื่องจริงจริงๆเขาก็มาเอาไปเลย เป็นข้าราชการระดับแบบ ระดับหัวหน้าหน่วยงานแล้วกัน นะครับเขาไม่ได้ข้าราชการระดับล่างหรืออะไรอย่างนี้ที่ส่งเดชส่งดาวไม่ใช่ขับรถมาใช้รถเก๋ง บางตัวก็บอกโอ้ถ้ารักต้นไม้อย่างนี้ซื้อปิกอัพเพออีกคันนึงแล้วคนนี้ไว้สักขับไปทำงานเขาบอกว่า เขาเพิ่งมาชอบเขาเพิ่งมาสนใจเขาไปดูมาหลายที่แล้ว แล้วก็มาซื้อที่บางโตบางโตผมบอกบางโตกล้าการันตีนะว่าของบางโต ขายถูก ขายถูกต้นไม้เนี่ยราคาถูกกว่ากัน100-200นี่ก็ต่างกันเยอะเพราะต้นไม้อะมันกำไรไม่เยอะ นะครับต้นไม้มันไม่ได้แบบกำไรต้นหนึ่ง300-400ไม่ใช่นะอย่างบางโตขายอย่างเงี้ยบอกตรงเนี่ย ค่าการเวลาค่าเสียบค่าอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยตกแล้วเนี่ยกำไรเนี่ย ได้100หักค่าส่งค่าอะไรแล้วเหลือบางต้นก็เหลือ90 บาทบางต้นก็เหลือ80 บาทเนี่ย แต่อาศัยว่าขายออกไปอย่างเงี้ยมาซื้อที 4-5 ต้นอย่างนี้ไงบางโตก็ยังได้หน่อยมันกำไรไม่เยอะมันกำไรไม่เยอะบางโตถึงไม่รวยสักทีไงเพราะกำไรมันน้อย เนี่ยต้นนี้30ขอ1,000 บาท ค่าส่งให้บางโต100 เดียวค่าส่งก็155แล้ว ต้นนี้ใหญ่มาก ใครเห็นค่าส่งก็รู้ ไม่ได้โกหกนี่ต้นนี้ดอกแดงดำ เนี่ย นี่ก็ไม่ได้โกหกนะเนี่ยเดี๋ยวดูค่าส่ง วันนี้ก็ส่งต้นไม้ไปให้ลูกค้า อยากจะให้เห็นนะคือแบบโตไม่ได้ว่า ขายแพงนะขายอะไรนะนี่ คือโดนค่าส่งบางโตก็เหนื่อยแล้วแต่ว่าด้วยความที่ค้าขายกันเนี่ย เห็นปะกล่องละ300 2 กล่องไปเชียงราย เห็นไหมนี่ เนี่ย บางโตเก็บค่ากล่องค่าของมาเท่าไหร่ค่าเก็บค่าส่งมา300นะครับ แต่ไป2 กล่องเนี่ยบางโตก็ต้องออกให้พี่ๆเพื่อนๆออกให้ลูกค้าอีก300นะครับเนี่ยออกให้ลูกค้าอีก300เพราะนั้นมันถูกแล้วอ่ะมันถูกมากบางโตไม่เคยแบบ เอาค่าส่งมาเกินถ้าค่าส่งมันเหลือบางโตโอนคืนบางโตไม่เคยแบบมานั่งแบบ คิดเล็กคิดน้อยเนี่ย300นี่ก็ไม่น้อยนะบางโตไม่ได้อะไรนะแต่ว่า ใจกันอะไว้คบค้าสมาคมกันนานๆนะครับเนี่ยบางโตเก็บค่าส่งเข้ามาไปเสร็จ200หรือ300ด้วยแหละบางโตไม่สนใจบางโตแพ็คของเสร็จแล้วขึ้นรถใส่ไป2 กล่องกล่องใหญ่กล่องละ300อ่ะ2 กล่องก็600บางโตเก็บค่าส่งมา200หรือ300ไม่รู้ เนี่ยลูกค้าที่ซื้อต้นไม้บางโตตลอดจะรู้ว่าบางโตไม่เคยมา จะเก็บค่าส่งเกินหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับจะออกค่าส่งให้บางทีก็เนี่ยอย่างจะเก็บส่งฟรีด้วยอะไรด้วยก็จัดไป เอาความสบายใจค้าขายกันนานๆไว้คบค้าสมาคมกันนานๆ เผื่อวันไหนบางโตไม่มีตังกินข้าวเนาะบางโตกิจการพังเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย บางโตก็จะได้ไปขออาศัยกินข้าวขออาศัยซุกหัวนอน ไปไหนลูกพี่ ไปไหนเนี่ย อ๋อโอ้ยอ๋อพอวันอาทิตย์ทีหล่อทีนึง <laughs> ได้หล่อวันอาทิตย์ทีนึง บางโตอาศัยว่าบางโตไม่มีตังกินข้าวไม่มีที่ซุกหัวนอนไม่มีที่อาศัยบางโตก็ไปขออาศัยบ้างแล้วกันขอตัง ขอที่ซุกหัวนอนแล้วกันนะเอาง่ายๆแค่นี้เนี่ยไซส์เนี่ยดูโคตรใหญ่เลยอันนี้ตัดทด3 มีดหมดแล้วนะมีต้นนู้นตัดทด2 มีดนี่ อันนี้ที่เห็นมันเตี้ยๆนี้คือตัดทดเยอะจะทำให้เป็นไม้พุ่มเตี้ย บางคนชอบไม้พุ่มเตี้ยไง เนี่ยดูดิสวยมาก เนี่ยต้นละพันค่าส่งต้นละ100นี่ตัดทด2 มีด3 มีด3 มีดแล้ว เนี่ย3 มีดแล้วนะครับอันนี้ใครชอบไม้พุ่มเตี้ยรายละเอียดสูงๆนี่เอาไปเลยนี่ต้นนี้ นี่ สวยจริง เนี่ยแดงดำเนี่ยสวยเห็นไหม แล้วก็มีตัวนี้นี่ตอลีลาเล่นล่างนี่เป็นลูกไม้ดอก ดอกสีชมพูชั้นเดียวสวยมากนี่ต้นที่8นี่ไงซันตาคลอส นี่ ดูลีลารากนี่ใหญ่หน่อยก็ขาย 1,500 แล้ว นี่ต้นที่6สวยเนี่ยต้นเดียวขอ1,000ค่าส่งต้นละ100 8ต้นเนี่ยขอแค่ 6,000 แล้วต้นอย่างใหญ่อ่ะ8ต้นเนี่ยดูมือมันตัวดิ ตัดทดนี่ต้นนี้ตัดทด2มีดเห็นไหมนอกนั้นเนี่ยแน่นๆอย่างนี้คือ3มีด เลี้ยงนานแล้วดูดิกิ่งนี่จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนี่ยิ่งต้นเนี่ยที่ตัดทด3มีดกิ่งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยกิ่งกลืนเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว ไม้เก่าไม้ใหญ่ นะครับโขดไม่ได้ยกโชว์นะอันนี้ถอนมาเดี๋ยวจะเห็นเลย เนี่ย8ต้นเนี่ยต้นใหญ่ต้นสวยต้นโคตรๆเลยเนี่ยขอแค่ 6,000 ค่าส่งก็ ขอ600ต้นใหญ่มาก แล้วก็ไซส์นี้ขอ 1,500 อันนี้ยังอยู่นะมี4ต้น ใครจะเหมาให้บางโต4ต้นเนี้ยก็ขอ 4,000 ค่าส่งก็ขอ600เนี่ย ต้นเดียว 1,500 ค่าส่งต้นละ200 4ต้นเนี้ยหมดแล้วมี4ต้นสุดท้ายนี้แล้ว4ต้นเนี้ยก็ขอ 4,000 ค่าส่งขอ600นะครับ ขอแค่นั้น ก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับแล้วก็บางโตขายต้นไม้จ่ายขอตัง เนี่ยต้นเนี้ยจาก 15,000 ขอ 10,000 ลดไปเลย 5,000 เนี่ย ค่าส่งขอ500ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงต้นสีทองเนี้ยจาก 40,000 บางโตขอ 15,000 เอารถมาใส่เองนะสูง2เมตรเกือบ3เมตรเมื่อเช้าลูกค้าบอกโหมันใหญ่มากเลยดูในคลิปไม่ใหญ่มาเองนี่เขาบอกโหสูงขนาดนี้เหรอเขาบอกมาเห็นของจริงแล้วใหญ่มาก นี่ขอ 15,000 เอารถมาใส่เอา อันนี้ก็ขอ 6,000 เอารถมาใส่เอาไปเลย นะครับบางตัวขอจ่ายค่าร้านนี่เพชรบ้านนาต้นนี้ขอ 40,000นะครับนี่ ใครจะเอาก็ เอารถมาใส่เอาหรือให้ส่งก็ว่ากันอีกทีขอแค่ 20,000นะครับไม่มีตังค์บางตัวไม่มีตังค์แล้วก็นุ่น หน้าวังแม่กระเดิดนุ่น เนี่ย แต่ก่อนขายอยู่ 10,000 นะเนี่ยใครจะเอาขอ 5,000นี่ใครจะเอาขอ 5,000นะครับใหญ่มากจริงๆต้องใส่กระถางเมตรแล้วนะครับบางโต ไม่มีกระถางนะใครจะเอาก็เอาไปหน้าวังแม่กระเดิดต้นนั้นสุดท้ายแล้วหน้าวัง ไม่มีแล้ว แล้วก็ใครจะเอายักษ์ซาอุต้นนี้บางโตตัดทดเรียกพุ่มไว้เนี่ยยักษ์ซาอุบางโตว่าจะทำต้นแม่เนี่ย ใครจะเอาเนี่ยเอาไปทำต้นแม่แล้วไปใส่กระถางก้นลึกเนี่ยยักษ์ซาอุต้นเนี้ย ตอนนั้นบางโตขายอยู่ 5,000 ใช่ไหมเนี่ยใครจะเอายักษ์ซาอุต้นเนี้ยต้นใหญ่มาก เนี่ยยักษ์ซาอุต้นเนี้ยบางโตขอ 3,000 ค่าส่งให้บางโต 500-600 นะเนี่ยต้นเนี้ยที่บางโตตัดกิ่งออก ที่ตอนนั้นมันเสียบอะไรมันเสียบ5สีใช่ไหมเนี่ย กิ่งสวยเนี่ยตัดกิ่งออกเนี่ย ใครจะเอาเนี่ยต้นเนี้ยใหญ่มาก เนี่ยดูดิเป็นไม้เก่าต้นใหญ่มากเนี่ย เป็นยักษ์ซาอุตัวแท้ๆเลยนะอุ๊ยอะไรกัดเนี่ย ไอแมงไอยุงอะไรยุงป่าตัวใหญ่ๆเจ็บ เนี่ย ใครจะเอาต้นสีทองเลยนะเนี่ยใครจะเอา เนี่ย ตัวตัดกิ่งที่เสียบออกแต่ก่อนมันตัวเสียบไม้สีไว้5 สีไงไว้พวกกิ่งแม่ไว้เสียบต้นอื่นไงเนี่ย เป็นยักษ์ซาอุเนี่ยใครจะเอาต้นเนี้ยมันตัวขอ 3,000 กระถาง80 เซนเต็ม แล้วเนี่ยหน้าวังแม่กระเดิดต้นเนี้ยที่ได้ลูก กิ่งใหญ่ๆแบบเนี้ยแล้วก็แตกฝอยเนี่ย โตขอ 5,000 ค่าส่งขอ300พออันนี้ก็เหมือนกันนี่ขอ 3,000 ค่าส่งให้มันตัว300พอนี่หน้าวังเอ้ยยักษ์ซาอุแท้ๆเลยนะใบกลมนี่ใบขน ใครจะเอาไปต้นสีทองทองเลยเนี่ยตัวขายปล่อยเลยแล้วก็ ระฆังทองตอยักษ์เสียบระฆังทองเนี่ยอันนี้ก็คือพวกยักษ์ซาอุแล้วเนี่ย ยักษ์ซาอุมันจะได้กิ่งหนาๆเงี้ยเสียบไม้เก่านี่โอ้โหเสียบมา 3-4 ปีแล้วอันนี้ นี่ขอ 3,000 ค่าส่ง300นี่เป็นตอยักษ์นะพวกยักษ์ซาอุตัวเก่าๆนี่ดูกลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นะครับเสียบนานแล้วนะครับเสียบ 3-4 ปีแล้วนะครับเนี่ย ขายปล่อยออกไปเลยนะขอ 3,000 ค่าส่ง300นี่ก็ขอ 3,000 ค่าส่ง300ใหญ่กันมากใครจะเอาไปทำต้นแม่ นี่บางโตสตาร์ฟไว้เลี้ยงใส่กระถางตื้นเอาไปใส่กระถางลึกมาดี ไม้บางโตไม่ต้องกลัวหรอกนะครับไม้บางโตนี่โอ้โห นะครับเลี้ยงธรรมชาติอ่ะไม้เลี้ยงธรรมชาติอายุยืน นี่ก็เนี่ยขอ 1,500 เองเนี่ยไอตัวดอกตัวเนี้ยเนี่ย ค่าส่งขอ200เนี่ยใครจะเหมาเนี่ยไอชมพูดอกใหญ่ๆและไอชมพูบานเย็นดอกใหญ่ๆแดงดำน่ะแล้วก็ขาวเนื้อนวลเนี่ย สี่ต้นเนี่ยใครจะเหมาบางโตขอ 4,000 ค่าส่งขอ600ก็ไป2ต้น300อ่ะเนาะเกินอยู่แล้วค่าส่งมัน340 360ก็ขอค่าส่งสองกระถาง ไป2กล่อง3กล่องเนี่ยขอแค่600ต้นเดียว 1,500 ขายปล่อยเลยหมดละไม่มีละมีแค่นี้แหละนอกนั้นก็จะเป็นไซส์ใหญ่นู่น 2,000 นะครับแล้วก็นู่น 3,000 นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ขายถูกๆขายไปปล่อยเลย อย่าลืมนะเนี่ยตอสวยมากเนี่ย ดอก2ชั้นเนี่ยตอยักษ์เนี่ย น่ะสวยมากเนี่ย นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ดอกเหลืองนี่5เสาธรรมชาติอันนี้ยกรากขึ้นมาโชว์ อันนี้ว่าจะมาขึ้นขาย 1,500 ก็ใครจะเอาก็เอาไปก่อนเนี่ยเหลืองทองแบบเนี้ย สวยไหม เนี่ย สวยนี่1,000 เดียวค่าส่ง100 เดียว นะครับ แล้วก็มีไม้เพาะเม็ดอันนี้ไซส์เนี่ย ไม้เพาะเม็ดอันนี้ดอกมันยังไม่มาเนาะ อันนี้จะเตี้ยหน่อย มีอยู่4ต้นเนี้ย สี่ต้นนี้ก็ มันโตขายอยู่เท่าไหร่เนี่ย สี่ต้นนี้ใครจะเอาไปดูแลต่อไปอันนี้เป็น2ชั้นเนาะ โอ้ยนี่ดอกใหญ่ๆสวยๆนี่สี่ต้นเนี้ยไม้เพาะเม็ดนะ เอาไป1,500ไปเนี่ยต้นเดียวมันก็เท่าไหร่ต้นละ ตรงนี้มันเท่าไหร่1,100ใช่ไหม1,100หรือ800ไม่รู้ตรงเนี้ย เนี่ยเอาไป1,500ไปสี่ต้นเนี้ยค่าส่งให้บางโตสัก150มานะครับโอ้โหนี่รากตอลีลาเล่นรากสวยมากเลยแต่ดอกมันยังไม่มาบางโตก็เลยไม่ขึ้นขาย พุ่มดีนี่ตัดทด2มีดแล้วนะเดี๋ยวรอดูดอกนะอย่างสวยต้นเนี้ย ดอกมันยังไม่มาดูทรงดิ สวยมากนี่เป็นตอลีลาเล่นรากแผ่รากไว้ข้างล่าง นี่ก็สวย นี่ก็สวย ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับ ตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเรา ให้เราในวันที่เรายากลำบากนี่ จำดอกใหญ่ๆต้นนี้ไว้นะอันนี้เป็นลูกไม้นะไม่มีชื่อนะ นี่ดูไว้นะ เนี่ยดอกเนี่ยต่อไปอ่ะถ้าใครเอาไปมันมีทำมาทั้งหมด10ต้น ถ้าใครได้ไปอ่ะไปทำต้นแม่ขายนะบางตัวว่าปังแน่ ดอกมันใหญ่แล้วกลวยดอกมันสั้น เพราะนั้นการบานของเขาเนี่ยมันจะบานแบบบานแล้วไม่มีใบรองมันก็จะไม่ตก เพราะกรวยดอกมันสั้นมันประคองดอกมันได้ อันนี้จะบานใหญ่กว่าแบบกว่าแดงลูกไม้ของบางตัวเองอีกแล้วจะมี texture สีเหลืองทองเนี่ย นี่ยังไม่ได้ออกตลาด นะครับนี่เป็นต้นแรกที่ดอกมา มันมี3ชั้นบ้าง4ชั้นบ้าง ใครที่ต้องการแบบเขาเรียกอะไรเป็นหัวแถวนะ ก็เอาไป สวยมาก เนี่ยขอ1,000ค่าส่ง100อันนี้ก็เหมือนกันสตาร์พิงเอ้ยไม่ใช่อันนี้ใยไหม นี่ขอ1,000ค่าส่ง100อันนี้ก็เหมือนกันขอ1,000ค่าส่ง100สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ สวยเนาะ สวยบาดตาบาดใจอ่ะมึงโตหลงเสน่ห์มากเลยเดินดูทุกวัน ครับขอบคุณครับวัสสลามครับสวัสดีครับ